นะคะ ออกมาทุกงวดนะคะ ออกมาทุกงวดนะคะอ้าวเรามาดูกันเรามาดูกันแบบเจาะลึกเลยนะแบบเจาะลึกไม่เข้าข้างใครจะเอาสองตัวล่างหรือสามตัวบนก่อนอาจารย์ให้สองตัวล่างก่อน เล่นทุกงวดแหละเก้าสี่หกสี่นะดังมากเลยนะ ตัวนี้เนี่ยไลฟ์ไปแล้วที่คอกวัวเพราะฉะนั้นมั่นใจลูกศิษย์อาจารย์มีทุกคน นะคะเก้าสี่ หกสี่ อายุ แปดหกหกแปด หกเก้าเก้าหกใบแล้วนะ เขียนเลยละกันนะคะหกเก้าเก้าหกนะคะ ใช่ไหม หกเก้าไหมคะอายุอ่าเป็นไงนะคะใครอีกใครอีกอ่ามีเลขมงคลอีกเล่นกันแบบหนักหน่วงมากเลย นะคะเล่นหวยต้องไปกลับนะสามห้าสามหกเป็นไง สามห้าสามหกโอ้โหงวดนี้เจ้ามืออั้นอั้นเป็นแถบเลยแต่ว่าลอตเตอรี่ยังมีนะคะลอตเตอรี่ที่ วี ไอ พี แปดแปดแปดยังมีนะคะสามห้าสามหกนะคะก็ คืออาจารย์มีอะที่อื่นไม่มีแต่อาจารย์มีแล้วกันเนาะ นะคะก็ มีคนบอกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าเก้า อาจารย์ให้ใช้สูตรนี้นะอย่าลืมใช้สูตรนี้นะ อย่าลืมใช้สูตรนี้นะ วนกันหลายรอบแล้วนะศูนย์สี่เก้าสี่เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ยังไม่ ออกสี่หนึ่งยังไม่ออกวนหลายรอบแล้วนะ ชุดสูตรนี้วนหลายรอบแล้วนะคะ กับตัวนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นไง นะคะ ออกหนึ่งเก้าไปแล้ว แต่หนึ่งหนึ่งยังนะ เริ่มรู้หรือยังคะทีนี้พอบอกแบบนี้ รู้หรือยังเริ่มเริ่มเข้าใจหรือยังเริ่มเข้าใจหรือเปล่าคะเริ่มเข้าใจแสดงว่าเริ่มใกล้ความจริงแล้ว เริ่มรู้แล้วว่าการถูกหวยรู้สึกยังไงเริ่มขนลุกอีกต่อไปแล้ว หลังจากนี้ เราจะเล่นหวยไม่เฉียดอีกต่อไปแล้วรู้แล้วเป็นแบบนี้นี่เองหวยล็อกจากเลขมงคลนี่เอง รู้อย่างนี้หนูถูกตั้งแต่สี่ศูนย์สี่แล้วค่ะอาจารย์ ให้มา ตลอดสี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ สามให้มาตลอดค่ะทุกคนค่ะ ตามหรือเปล่านะคะแต่โอเคแหละอาจจะไม่ได้ให้ตรงเป๊ะๆหลักร้อยแต่สองตัวเนี่ยให้มาตลอด และถามคำเดียวว่าจะตามหรือเปล่า ไม่กล้าพูดออกสื่อนะ เพราะว่ามีคนพันกว่าคนเนี่ยเกือบสองพันเนี่ย จะไม่พูดออกสื่อแต่รู้ใช่ไหมคะ ถ้ารู้พิมพ์รักหน่อยค่ะ ถ้ารู้พิมพ์รักหน่อยนะอ่ะถ้ารู้พิมพ์รักนะคะถ้าไม่รู้พิมพ์ love แล้วกันเนาะ อาจจะได้รู้กันนะว่าสอนอยู่เนี่ยเกือบชั่วโมงสามสิบสี่นาทีเข้าใจไปบ้างหรือเปล่านะคะถ้าเข้าใจพิมพ์รักมาเลย และก็ขอให้สมหวังดั่งใจนะเพราะสุดท้ายอาจารย์จะวางลำดับคนที่พิมพ์รักแสดงว่ารู้ ใช่ไหม คนที่พิมพ์รักแสดงว่ารู้ใช่ไหมอ่ามีแถมมีแถม มีแถมในเมื่อสองสามหกดังได้สองหกสองเก้าก็ดังได้จากบวกหนึ่งลบหนึ่งให้ด้วยเสร็จสับ บวกหนึ่งลบหนึ่งให้ด้วยเสร็จสับนะคะเป็นอาจารย์ก็พันคูณพันไปเลยแหละนะแต่ปกติอาจารย์เล่นก็เล่นไม่เยอะหรอกค่ะ เล่นสนุกสนุกนะคะ ไม่ได้เล่นหวยเอาจริงเอาจังขนาดนั้นเนาะสุดส่วนมากอาจารย์เน้นลอตเตอรี่นะแต่ว่าอาจารย์ถูกรางวัลที่สามบ่อยมากนะอันนี้เป็นความลับที่ไม่บอกเป็นความลับที่ไม่บอกลูกศิษย์นะนะนะคะก็ถูกรางวัลที่สามรางวัลที่สามรางวัลที่สี่ถูกบ่อยมากเพราะว่าปกติเวลาอาจารย์เก่งเลขจะเก่งเลขหน้าตลอดนะคะก็ไม่ค่อยได้ถูกที่คอกวัวนะแต่ว่าบางทีไปไหนเนี่ยจะเลือกเลขหน้าส่วนมากจะไปถูกต่างจังหวัดเยอะ ซะส่วนใหญ่นะคะสองตัวท้ายเนี่ยคอกวัวถูกอยู่แล้วถูกทุกงวด นะคะซื้อเยอะขนาดนั้นไม่ถูกได้ไงเนาะนะ นะคะแต่ว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยไปวัดเมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วถูกบ่อยมากนะคะถูกบ่อยได้เยอะกว่าได้เยอะกว่าใต้ดินอีกนะคะ ใต้ดินเนี่ยเสียก็เสียเยอะนะคะอ่ะพิมพ์รักแสดงว่ารู้ พิมพ์ love แสดงว่าไม่รู้แต่ส่วนมากรู้ก็เลยพิมพ์รักอ่า เป็นกรมากเลยนะคะเป็นกรอย่างยิ่งพิมพ์รักแสดงว่ารู้ พิมพ์ไม่รู้ พิมพ์ love แสดงว่าไม่รู้อ่า ไม่มีใครพิมพ์ love แสดงว่าไม่ love และก็ไม่รักอ่า อันนี้นะคะก็อ่ะขำๆนะทุกคนก็นั่นแหละจริงๆก็พูดได้นะมันเต็มเฟซไปหมดเลยเต็ม Facebook ไปหมดเลยนะคะที่ไหนที่ไหนก็ นะคะหลายคนจะเล่นเลขมงคลนะคะหรือเลขเจ้าคุณพระนะคะซึ่งทั้งวันเกิดนะคะยี่สิบหกมกราคม นะคะแล้วก็อายุนะคะสามห้าสามหกเนี่ยเขาเล่นกันแบบ หนักหน่วงเลยไปกลับด้วยนะอย่าไปซื้อสามห้าแล้วหวยออกห้าสามแล้วบอกอาจารย์ให้ผิดไม่ใช่นะจ๊ะเล่นไม่เป็นจ้ะนะคะบอกก่อนเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นทะเบียนรถเขียนให้แล้วอยู่ตรงนี้ ตาดีได้ ตาร้ายเสียจ้า ตาดีได้ตาร้ายเสียบอกเลยคนที่เคยอยู่ก่อนเขารวยกันไปไหนตอนไหนแล้วเขียนตัวนี้เก้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขียนมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ออกเก้าเก้าสี่แล้ว เขาถูกกันไปไหนตอนไหนเหลือเก้าศูนย์สี่ยังไม่ออก เพราะอะไรเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของอาจารย์ส้มอาจารย์ส้มซื้อทุกงวดค่ะ เก้าศูนย์สี่อาจารย์ส้มเห็นไม่ได้เลยดึงดึงดึงเพราะมั่นใจว่ายังไงก็ออกค่ะนะคะก็บวกแต้มลบแต้มบางคนบอกบวกแต้มลบแต้มทำยังไงก็ทำแบบนี้แหละค่ะที่เห็น นะคะบวกแต้มลบแต้มซื้อสองหก สองเก้า สองเจ็ด สองห้ากันไว้บวกหนึ่งลบหนึ่งไปกับบนล่างจบข่าว งบน้อยก็ซื้อแค่นี้แหละนะไม่ต้องไปซื้อเยอะนะคะจะซื้อเยอะอะไรนักหนาล่ะนะ